สวัสดีครับพ่ออิ
แม่แอน
น
น้องแก้ค่ะ น้องกาย
เบบี้เกนนะฮะอย่างที่รู้ๆกันดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงของโรคระบาดกักตัวอยู่กับบ้านเนี่ยคือเดี๋ยวนี้มันชินแล้วมันอยู่จากโรคระบาดมาประมาณตั้งปีกว่าๆแล้วดังนั้นเนี่ยวันนี้นะฮะเราจะมาทำอะไรที่มัน
เบบี้เกน ใช่
challenge กว่าเดิมนะฮะ
กักตัวอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆกันทั้งครอบครัว
ทั้งครอบครัวนะคะห้าคนยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคนจะต้องอยู่ในห้องของเบบี้เกนเพราะว่าห้องเบบี้เกนมีห้องน้ำตัวนี้เราจะไม่ออกไปอันนี้เป็นบ้านของเราเราจะต้องเตรียมทุกสิ่งอย่างให้อยู่ในห้องนี้ให้รอดภายใน
ใช่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะทั้งกินอาบน้ำขับถ่ายอะไรเล่นทั้งหมดอยู่ตรงนี้โดยที่ห้ามนั่งเล่นมือถือด้วย
เพราะฉะนั้น
เราไม่ต้องเล่นมือถือก็ได้เราเล่นคอมมันตรงนู้นก็ได้
ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เครื่อง no electronic ทั้งหมดยกเว้นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอำนวยความสะดวก
อ่า โอ no electronic อ่ะ อ่า ก็เอางี้เราจะไม่เล่นนั่งเล่นมือถือแล้วกันเราจะมาทั้งทำกิจกรรมกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนึกขึ้นได้ก็คือเรื่องอาหารเรื่องอาหารเนี่ยจะมอบหมายให้แม่แอนกับของเบบี้เกนทั้งหมดแต่ของเบบี้เกนส่วนใหญ่ก็คือเป็นห้องเบบี้เกนก็จะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเราควรจะมีโต๊ะเนาะเพราะห้องนี้ไม่มีโต๊ะเดี๋ยวเอาโต๊ะตัวเล็กๆเดี๋ยวพ่อจะจัดการเองนะแล้วก็หมอนผ้าห่มนะเดี๋ยวทุกคนไปหยิบของส่วนตัวมาชุดนอนนะกับชุดพรุ่งนี้ก็ได้นะคะนะหรือว่าใครจะอยู่ชุดนอนตลอดจนถึงเที่ยงก็ช่างมันเพราะอยู่กันตรงนี้เองนึกออกป่ะผ้าผ้าเช็ดตัวอะไรของส่วนใช้ส่วนตัวแปรงสีฟันอะไรก็ไปเตรียมมานอกนั้นก็ไม่น่ามีมีน้ำดื่มเดี๋ยวพ่อยินจะมาด้วยเพราะว่าห้อง
ใช่ค่ะ มาม่า ใช่ใช่
ใช่ป๊าป๊างั้นเดี๋ยว
นี้ไม่มีน้ำดื่มอืม
หนูปีนออกหน้าต่างหนูไม่อยู่แล้ว
ไม่ได้ค่ะ
ไม่เราปีนออกมาหน้าต่างมาอยู่ตรงนี้แล้ว
อ่ะโอเคเดี๋ยวมารับชมกัน
ไปเก็บมะม่วง
ห้องนี้มันมีตู้เย็นนะมันเป็นตู้เย็นแช่นมฟีดของแม่แอนกับน้องเกณเนี่ยนม
เต็มตู้
เต็มเลยแล้วมันเยอะมากเลยกินได้ประมาณเจ็ดปีอะไม่หมด
อย่าเวอร์ป๊าป๊าไม่ได้เอาออกแค่
ฮะ ฮะ แล้วมันเยอะเกินไปแล้วเบบี้เกนก็กินไม่ทันมีแต่ว่าปั๊มแล้วก็เก็บเก็บเก็บเอาเงี้ยๆไม่ทิ้งก็ได้แต่ว่าขอพื้นที่สักชั้นหนึ่งจะเอามาแช่ปีโป้ปีโป้นิดเดียวเอาแค่นี้เอง
ก็นี่ไงเอามาเรียงตรงนี้สิเนี่ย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 เออ
ได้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 อยู่ได้
ฮะ
เอามาเรียงตรงนี้สิเนี่ยที่มันก็มี
อยู่ได้อยู่
โอเคอ่ะไปเด็กๆไปเราได้พื้นที่แล้วถ้าเราไม่พอเนี่ยเดี๋ยวเราขนนมออก
ช่อง
กี่คนออก
อย่ามายุ่งนะนมเนี่ย
นมทำไมยังไม่รู้ หน้าที่ภารกิจของแม่แอนนะคะคือ
เตรียม
จัดอาหารเสบียงนะฮะ
ขนมเสบียงนะแล้วก็อาหารที่เราจะกินได้ง่ายๆก็คือมาม่า
อ๋อเพราะเนื่องจากว่าอยู่ในห้องนั้นน่ะมันปรุงไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ เราต้องมีกระติกน้ำร้อนด้วย
อาหารส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นพวกขนมปังกับพวกเติมน้ำและพร้อมดื่มนะ
ของแห้งขนมปัง ใช่ค่ะแล้วอย่างเนี้ย
เออพร้อมพร้อมพร้อมกินเออพูดผิดแล้วเบบี้เบบี้เกนยังอยู่ไหวไหม
ค่ะ
อ่ะโอเบบี้เกนช่วยนะดูดิเบบี้เกนแบบมีส่วนร่วมนะ
ทาโร่
ทาโร่นี่
เขาบอกว่าอร่อยมากอันนี้
ยังไง ทาโร่อะไรอ่ะนี่บอกก่อน
ทาโร่ต้มยำเป็นผลิตภัณฑ์ ใหม่ของทาโร่เขานะคะ
อ่า
ปกติเราจะกินมาม่าก็คือแบบเหมือนเป็นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรอย่างนี้ใช่ปะใส่น้ำเติมได้อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แต่อันนี้เขาเป็นเส้นปลาทำมาในรูปแบบก๋วยเตี๋ยวใช่
คือแบบเป็นต้มแบบมาม่า อ๋อโอเคเอ้ยอันอร่อยนะ
อร่อย
เออไปหาซื้อกันได้เราจะออกไม่ได้เลยนะฮะหลังจากเริ่มเกมแล้วดังนั้นน่ะเอาไปเผื่อนิดนึงนะฮะช้อนส้อมเอาสักสองสามคู่นะ เผื่อเผื่อมีอันนี้เบบี้เกนก็ช่วยนะฮะช่วยยุ่งอันนี้คือ น้ำแข็ง
เราไม่มีตู้เย็นที่แบบแช่เย็นธรรมดาได้
ใช่ไหม
ตู้เย็นนั้นเป็นช่องฟรีซแล้วมันก็แน่นมาก
อ่า
เราก็เลยจะต้องพกน้ำแข็งใส่พวกแก้วเก็บความเย็นเข้าไป
อ๋อนี่ อ๋อโอเค
จริงจะกินน้ำไม่เย็นก็ไม่ซีเรียสอะแต่อันนี้คือ จริงๆแม่แอนมีพก item พิเศษ นี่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 
อ๋อ
บ่ายนะแม่แอนจะ
เดี๋ยวนะมันอยู่ไม่ได้เจอยากเลยคนจับไปจับมานั่นแหละ
ไม่ตอนแรกนึกว่าหยิบเป็นขวดเล็ก
อ๋อชงชากินชงชากินอ๋อโอเค
ๆ เราก็ใส่อันนี้ไป
อ่ะ จะได้แก้เบื่อไปนะ
เราก็จะมาตุนขนมแล้วก็ของเล่นที่จะเอาไปแก้เบื่อข้างบนนะคะ เพราะว่า no electronic
อย่างอื่นเราต้องเอาอันนี้แล้วก็วูด
ดากอนวู
อูโนเอาด้วยไหม
เป็นบอร์ดเกม เอาเอาหยิบหยิบไป ปีโป้หนึ่งแพ็ค
ไป
เดี๋ยวเราวางไว้ก่อน แล้วก็ระหว่างที่กายหยิบโดมิโนเราก็จะมาตุนขนมอันนี้นะคะ ตุนตุนไปกันค่ะ อะไรไม่รู้แต่ว่าหยิบไปก่อนแล้วกันอุ้ย
ไปหยิบหยิบไปกัน
เอาไป
ขึ้นไหม
ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน
ใส่ได้อยู่นะ พอดีเป๊ะเลย
นี่
แล้วป๊อกกี้อีกสามอัน
เป็นไง ตู้เย็น เราจะ
อ๋อ
เอา ปีโป้มาเรียงกันนะคะ มา
อ่ามาช่วยยกของหน่อยเร็วอ่าไปแพ็คหนึ่งน่าจะอยู่พอเนาะ โอเค เหมือนเหมือนไปปิกนิกเลยนะปิกนิกในบ้านนะปิกนิกในบ้าน
เปลี่ยนบรรยากาศ
อันนี้เป็นมื้อ มื้อเย็นของวันนี้กับมื้อเช้าพรุ่งนี้นะคะแล้วก็อันนี้มีมุมเกมอันนี้โต๊ะทำการบ้านของกายเผื่อมาทำตรงนี้ก็มีมุมแต่ว่าที่นอนมันนอนกันพอไหมเนี่ย
นี่ป๊าป๊าหนู
พอ
เหรอ
นอนในนี้
อยู่นอนในนี้พูดจริงเหรอเกสจะนอนในบ้าน
พูด
เรายังมีอันนี้อีกอันนึง
บอลน่ะบ่อบอลน่ะ
เดี๋ยวกลางคืนสามารถขยายที่นอนได้
เบบี้เกนนอนนี้
หนูนอนตรงนี้
อ่า
หนูจองตรงนี้
นะเดี๋ยวเรามารับชมกันว่าชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเริ่มนะบัดหน้า โอ้
เขาจะปีใหม่ในห้องนี้
ย
เรานอนห้องนี้
กิจกรรมกิจกรรมแรกนะฮะเราก็จะมาเล่นกับเบบี้เกนไปก่อนช่วงนี้
เล่น
เลยพี่เกณฑ์รื้อของอีกอะ
เรายังไม่เบื่อ นะเบบี้เกนมาเร็ว มา
ป๊าป๊าค่ะ
มานี่
มันมีหนูจำได้ค่ะ
ว่าไงครับ
มันมีตอนที่หนูว่างมากค่ะ หนูเลยมานั่งแยกสีบอลในมันเป็นอะไรที่นรกมากหนูบอกเลย
ยากมากเป็นชั่วโมงอ่ะสองสามชั่วโมงมัน
ไหนเราช่วยกันแยกสีบอลดิทำได้ไหม
ป๊าป๊าค่ะ มันต้องใช้พื้นที่เยอะมากเลยอะตอนนั้น
ทำไม
เอาอะไร แกะไหม
แกะ
แกะ เกณฑ์กินนมแล้ว เกณฑ์กินนมแล้วมา ไม่ถ้าเหลือเดี๋ยวให้เฮียกายกินต่อเนาะ
เดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวเรามาเล่น
เดี๋ยวหกเดี๋ยว
โดมิโนกันเถอะ
เอาโดมิโนแบบ
อร่อยไหม
อืม
อร่อยเยี่ยม สุดยอดเลย
ลอง
คือจะบอกว่าไอ้กองเสบียงนะสุดท้ายเดี๋ยวมันจะเสร็จเบบี้เกนหมดถ้ามันวางไว้อยู่อย่างนี้
จริงๆว่าไปการกักตัวในห้องไม่น่าจะมีอะไรยากก็นอนนอนหลับหลับ
ใช่
สบายสบาย
ยิ่งไม่มีมือถือนะเดี๋ยวหนูหลับตั้งแต่
<laughs>
บ่ายสามจนถึงบ่ายสามกว่านี้
ขนาดนั้นเลยฮะเดี๋ยวนอนเยอะๆนะกลางคืนนะไม่หลับทีนี้คนอื่นเขาจะหลับนะทีนี้เบื่อกว่าเดิม
ยุติ
แย่
อ่ะ
อ่ะทำอะไรต่อดีอ่ะ
งาน
เรา
มาเล่นเกมกันดีป่ะเล่นเกมกันไหมเล่นอะไร
เราคงค่ะเอาเอามามาหันแบบโดมิโนมา
อ่ะเดี๋ยวเรามาขอเวลาเล่นเกมกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นโดมิโนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาปัญหาคือว่ามีคนไม่อนุญาตให้เราเล่น
ดูสิกำแน่นเลยเนี่ย
อ๋อ เบบี้เกนขออนุญาตเล่นโดมิโนหน่อยได้ไหม ได้อ๋องั้นช่วยวางโดมิโนก่อนได้ไหม
อันนี้โนโนได้
แล้วเอาอันนี้
นะ
ไหมอ่ะ
ไปอ่ะอันนี้ไปแทน
เอาเอาลูกเต๋าไปได้ได้อ่ะอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เออได้เออเอาอันนี้ไปอันนี้เอาไปโยนนะ
เอาอันนี้ไป
คุยกันไม่รู้เรื่อง
เกณฑ์ เกณฑ์จะไปวอแวร์กับถุงขนมตลอดเวลาไม่ได้นะ
ทำอะไร
บ้าบ้า
ป๊าป๊า
เอา
โยนอะไรอ่ะ
เกณฑ์เนี่ยออกประตูเหรอ
เกณฑ์เบื่อแล้ว
เกณฑ์เบื่อแล้วเหรอไกเกณฑ์เปิดประตูได้ด้วย
อุ้ยเปิดได้จริงอ่ะ
เออเปิดได้จริงเฮ้ยประตูหนีบประตูหนีบยืนยืนส่งเบบี้เกนไปตามกติกามีตัวช่วยเบบี้เกนคุยไม่รู้เรื่องแต่เราก็สบายขึ้นด้วยนะแทนที่จะมาดูแลเบบี้เกนอ่ะ
เออ
อ่ะเราได้ผู้แพ้แล้วค่ะอ่ะใครแพ้
เก้า
กายเย้ เก็บโดมิโนด้วย
เก็บเก็บเก็บเลย
ไปดูกัน
ตอนนั้นแหละ
อ่ะเริ่มหิวไหม
หิวแล้ว
หิวป่ะ
โนเฉยๆอุ้ย
แต่ป้าหิวแล้วอ่ะ
ก็ไปทำไอเอฟอ่ะ
หรือหรือจะยังไงกินข้าวได้ไหม
กินเลยกินเลยหนูจะยั่วฟ้า
กินเลยกายมาเก็บเร็วๆกายมาเก็บเร็วๆอ่ะ
มาเร็วๆจะได้เคลียร์
ฟ้ามันฟ้า
อ่ากายมาเก็บเร็วๆ
พื้นที่ เฮ้ยไอ้ไส้ในไอ้ตัวนี้ไปไหนน่ะ
เนี่ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อ๋อ
อ่ะกายมาเก็บกายมาเก็บเร็ว คนแพ้เก็บโดมิโน่คนแพ้เก็บโดมิโน่ เก็บไปเก็บไปเร็วๆอย่าช้า เก็บเร็วๆอืมอืม อืม
สิบชั่วโมง
เบาๆเบาๆ นี่ค่ะฮอตคัพ คือจริงๆอ่ะใส่น้ำธรรมดาก็ได้มันสะดวกมากนะสำหรับคนที่ไม่
อ๋อ อ๋อลองไหม
นี่ไง
เออเออแบบไม่ต้องกาเลยก็ได้นะเอออันเนี้ย
จะบอกเลยนะหนูไม่เคยกินหมาล่า
มาล่า
แล้วกินอะไร
เคยกินแต่ดอลลาร์
เฮ้ยไม่ใช่ละ
นี่เขาจะมีถุงร้อนอยู่ตรงนี้
เฮ้ยแกอย่าเพิ่งกลับ
เขาบอกว่าให้เติมน้ำขอบล่าง
กองตอนตอนเราประกอบกับโต๊ะที่
เราก็วางอันนี้ลงไปใช่ปะ
โรงเรียนอะ มามาครับเอามา
อุ้ย
โอ้ย
ทำไมมีควันด้วยอ่ะแอน
ก็เนี่ยแหละมันร้อนไงป๊า
จริงเหรอ
อืมเราไม่มีเราไม่ได้ใส่น้ำ
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอแล้วต้องปิดฝาไหม
ปิดปิดปิด
เฮ้ยโหนวัตกรรมว่ะ อ่านี่บ้านเริ่มหิวอ้าวเกสไหนบอกไม่กินไงเมื่อกี้
กินแล้ว
ฮะ ทำไมอ่ะ
กินแล้ว
เจอ เอ เอส เอ็ม อาร์ ของพวกเราไหม
นี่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 ดูเธอดาดาดาโอ้
อืม
เด้อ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 
อีกแป๊บหนึ่งเนาะอีกแป๊บหนึ่ง แดนสีมันน่ากลัวมากเลยอะเมื่อกี้ไม่น่าใส่พริกหมดซองเลย หม่าล่า
ร้อนมาก
หมาล่า
มันจะต้องเผ็ดมากแน่ๆเลย
อ๋อ
นี่เรามีหมูแผ่นด้วยนะ
แขน
หมูหวานอันนี้เอ้ยไม่ใช่หมูหวานหมูสวรรค์
ร้อน
คือตอนนี้คือหนูตักเส้นไม่ขึ้นค่ะมา
มันร้อนซูดไม่ไหว
มาม่า
ม่าจะหมุนก็หลุด
ไอเส้นมาม่าของมาม่ามันเหมือนไหม <laughs> หนูส่องกระจกทุกวันอะ ไหมมันเป็นเส้นๆแบบเนี้ย
มีความสุขไหม
พอร้อน
ไม่มีหรอก
กินยั่วคนอื่นเนี่ย
อันนี้คืออะไรเหรอคะจำศีลอยู่เหรอคะป๊าป๊า
ว่า
กินมันหอมเกินไปภาพก็ก็แบบโอ้
หืม หืม
มาแกล้งเรา
มันต้อง
เรายังไม่ถึงเวลากิน
ต้องเปิดผ้าขึ้นมา ให้ได้กลิ่น
สูดหายใจเข้าสูดหายใจออกลึกๆรับอากาศบริสุทธิ์จากกินมา
ยุบหนอพองหนอ
โอ้โห
ม่า
มา
หืม
เฮ้ยเปิดผ้ามาก่อน
ยุบหนอ หนอ
นี่
อยากอุตส่าห์จะมาพักชีวิตก็รันทดเหลือเกินอีกชั่วโมงเดียวจะกินได้เราจะอดทนไปก่อน
หนึ่งสองสามนี่อ่ะฮะ
เรามาทำให้หนูได้ไหม
อืม
มันปากทาตอนเนี้ย
ดีงามคือแป้งเขาอะกรอบแล้วก็แบบเบาอะไรเงี้ย
น่า
ป๊าป๊า
เพียง
ไม่กินจริงเหรอ
รักกันแค่ไหนก็เหลือไว้แค่นั้นแหละ
โอ้ยมืดแล้ว
โอ้จะหมดวันแล้ว
จะหมดวันแล้ว นี่เราผ่านมาด้วยความแบบยากลำบากมากเลยนะอยู่ในห้องนี่ตอนนี้ก็ได้เวลาอาบน้ำแล้วค่ะเด็กๆไปใครจะอาบก่อน
เลย หนูค่ะหนูอยากอาบน้ำก่อนค่ะมาม่า
ไปเอาเสื้อผ้าขนเข้าห้องน้ำไป
ไปค่ะ
อาไปเข้าเลย
บ๊ายบายค่ะ
เร็วๆนะ
จุ๊บจุ๊บแล้วก็มาค่ะจุ๊บจุ๊บ
บอกว่าเร็วๆ ห้องน้ำคิวยาวหลายคนเออ
Many hours later.
วันนี้จะไปทำอะไรเนี่ย ไปนอนหรืออาบน้ำฮะ
เออนั่นดิ เดี๋ยวไปเคาะประตูเรียกก่อนกายมามาช่วยกดดันเกต
มา
จะเสร็จหรือยังเนี่ย
แป๊บนึ
โอ้ยเร็วเร็วเร็วคนอื่นก็อยากอาบน้ำเหมือนกันเร็วๆนะ
ง
One hour later.
เกดเสร็จหรือยังทำไมอาบน้ำนานขนาดนี้
แล้วค่ะมาก็รอแป๊บนึงก็หนูเป็นผู้หญิงต้องอาบน้ำนานอย่างนี้แหละ
เป็นผู้หญิงอาบน้ำนานคอยดูหม่าม้านะหม่าม้าเป็นผู้หญิงเหมือนกันอาบน้ำแป๊บเดียวเสร็จแหละ
One eternity later.
มาม่าใกล้ปวดฉี่ ใกล้ปวดฉี่
โอ้ยทำไมอาบน้ำนานขนาดนี้เนี่ยแล้วคุยบอกแป๊บเดียวโอ้ย
อ้ายต้องทนไปก่อนได้ไหม
Three hundred and forty-six minutes later.
โอ้ยเสร็จหรือยังจะเข้าไปอาบน้ำแล้วก็จะเข้าไปฉี่ด้วย
โอ้ย
โอ้ แล้วบอกว่า
เล่นอยู่นั่น
แล้วบอกว่าอะไรเกณ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่ง
นานกว่าเจ้อีก
ก็แป๊บเดียว
ไปเลยไปเลยแป๊บเดียวเลยชั่วโมงเดียวเร็วๆนะ
ก็แป๊บเดียว
เดี๋ยวป๊าป๊าจะอาบน้ำต่อนะ
เอ
อ่ะ
อ
เอาเฮ้ย ไม่เร็วเงี้ย
แล้วเป็นเดอะแฟต
เฮ้ย
เป็น The Flash ได้ถูสบู่หรือ
ไม่
วิ่งผ่าน
เปล่าเนี่ย
เอง
น้ำ
สระผมแล้ว
โอ้
สระผมด้วยตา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 ย
ตายแล้วเป็น The Flash จริงๆอ่ะ
โอ้
โอเคตอนนี้ก็เหลือพ่ออินคนเดียวกันเดี๋ยวพ่ออินขอตัวอาบน้ำนะแล้วก็มาดูกันช่วงชีวิตก่อนนอนกัน
นี่เป็น
น่าจะ
สองทุ่มกว่า
จะต้องเอาไอ้ตีตีน้อยคนนี้เอาเข้านอนกันไหม
อีกแป๊บหนึ่งอีกสักประมาณ
ฮะ
ไม่เกินยี่สิบนาทีหัวทิ่มแน่นอน
หัวทิ่มแน่นอนกายนอนโซฟาเกสนอนในในบ่อพูด
แต่ไม่รู้จะนอน แต่ตรงนี้ปกติไม่ใช่ที่นอนถ้าอยู่ตรงนี้เขายังรู้สึกว่า
อ๋อยังว่าพอได้อยู่
เขาจะนอนว่าเนี่ยนอนกลางวันนี่ยังไม่รู้เลยว่าจะนอนได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าปกติห้องนี้มันไม่ใช่ห้องนอนกลางคืนไง
อ่าเปลี่ยนที่อ่ะเหมือนโรงแรม
เออแต่ว่า
เปลี่ยนโรงแรมได้ไหมลูก
อย่างน้อยขอเป็นแบบ location เดิมที่นอนกลางวันเออเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวถ้าเขาหลับแล้วอ่ะย้ายง่าย
ที่เคยนอนกลางวัน อ่า วันนี้ อ่าจริงๆผ่านไปประมาณครึ่งทางแล้วก็รู้สึกว่า
เบื่อ
มันมันก็เบื่อแต่ว่ามันก็โอเคอยู่นะมันก็พอได้แต่ว่าถ้าให้อยู่นานๆนี่อื้อหือไอ้นี่เหมือนกันเนาะพาเบบี้ไปนอนก่อนนะไปนอนไหม
คุณนาย
นอนนะ
มาเกตลุก
เกณฑ์นะเกณฑ์เกณฑ์
ไม่
เกตลุกเอาที่ตัวเอง
อ่า
เออ
เกณฑ์ยิ้มสิ
ไม่เกี่ยว
ยิ้ม <laughs> ตอนนี้มีเด็กเด็กงองแงหนึ่งอัตรา เด็กงองแงที่ว่า
แต่ว่าถ่ายคลิปอยู่ในโรงเรียนหนึ่งวันอยู่
ที่คือ ไม่เหมือนจะไม่ยอมนอนตรงนี้นะหมามาค่ะฮะ
ใช่
ฮะเขาก็บอกว่าไม่ใช่
มันไม่ใช่ที่นอน
<laughs> ไม่ใช่
ง่วงแล้วแต่ไม่
มาตรงนี้ทำไมนี่มันนอนตอนกลางวัน
กายกายค่อยๆปิดประตูมานอนเอ๊ะมามากอดกอดซบซบมา
บอกว่าตรงนี้ไม่ใช่บอกว่าตรงนี้ไม่ใช่ภารกิจมันจะเฟลก็เรื่องนี้แหละนะ
กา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 
ตีหมาเรียบร้อยหลับเรียบร้อย น้องเกณฑ์เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนพ่ออินนอนตรงนี้ โอ้ย โอเคเปลี่ยนที่นอน
นี่น้องเกณฑ์ก็ตื่นแล้วนะคะ แต่ว่า แม่แอนยังง่วงอยู่เลยแล้วทุกคนก็ยังไม่เมื่อกี้ลุกมาร้องไห้ แต่ว่าทุกคนยังไม่ตื่นนะรวมทั้งแม่แอนด้วยที่แบบ สติยังไม่มีเลย อืม งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอแม่แอนตั้งสติก่อนนะเดี๋ยวเราจบไว้ตรงนี้กัน
เอ้ย เช้าแล้ว
อาบน้ำแล้วพี่เกียจโจ
<laughs> นอนสบายไหมเมื่อคืน
สบายมากเลย
ไม่สบาย ไม่สบายเราจะมีกิจกรรมเล่นกันนิดนึงดีกว่าเบื่อนะก่อนจะเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นอะไรกันหน่อยหนึ่งนะดีป่ะอ่ะเก็บเก็บเก็บพื้นที่ก่อนเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่าไม่งั้นจะเบื่อเกินไป
ออกกำลังกายให้มันกระฉับกระเฉงหน่อยใช่ป่ะ
กำลังกาย อ่ะโยนนะกาย
ป้า
กาย
ว้า
เจ๊
ไป
ตบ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  ไปบอย กาย
ทุกคนแจ้งหนูเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวก็ใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวคงนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วก็นี่ก็คือ จบวันของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคใครคิดว่าสนุกนะคะอยากให้ทำยี่สิบสี่ชั่วโมงในไหนอีกนะก็บอกยี่สิบสี่ชั่วโมงในห้องน้ำ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงในห้องน้ำตายเลย
ตาย
อ่ะเหนื่อยวะอ่ะวันนี้บ๊ายบายกันดีกว่าค่ะบ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบาย
เก๊
เจ๊แพ้
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย